สวัสดีครับผมโอเค Oat Krub และคลิปนี้คือเป็นยังไงหลังดู Avatar The Way of Water ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เหมือนเดิมมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็ก่อนอื่นแล้วก็ถ้าคลิปนี้ผมให้ข้อมูลมั่วข้อมูลผิดข้อมูลไม่ถูกพูดมั่วพูดผิดพูดไม่ดีผมก็ต้องขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกับข้อดีข้อแรกเลยดีกว่านะครับ ข้อดีข้อแรกเลยก็คืองาน production นะครับเรื่องนี้ก็ภาพสวยมากๆพวก Visual Effect หนังเสียง Sound Effect นะครับเสียงน้ำเสียงฝนเสียงปืนนี่ทำได้ดีมากเลยนะครับ ข้อดีต่อมานะครับก็คือฉากแอคชั่นนะครับฉากแอคชั่นทำได้ดีมากเลยนะครับ พวกเสียงเอฟเฟกต์ระเบิดต่างๆกระหึ่มโรงเลยนะครับได้ดูฉากแอคชั่นตั้งแต่ตอนประมาณต้นเรื่องเลยนะแล้วก็ฉากไคลแม็กซ์ตอนท้ายเรื่องเลยนะครับ ฉากตอนบุกเรืออันนี้ก็มันเหมือนกันนะครับข้อดีต่อมานะครับเสียงเอฟเฟกต์ปืนนะครับซึ่งผมเป็นอะไรที่ชอบเล่นเกมแนว shooting game ครับแนวยิงปืนอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เหมือนกันที่ชอบเลยก็คือเสียงปืนนี่แหละครับเสียงดังหนักแน่น
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยิงกันทีละนัดนะครับแต่ว่ายิงกันทีรัวเป็นนัดๆเลยนะข้อดีต่อมาอีกนะครับ ก็คือป๊อปคอร์นอร่อยครับใช่ครับไม่เกี่ยวกับหนังแต่อร่อยจริงๆนะครับ อ่ะให้ไปอีกหนึ่งคะแนนก็แล้วกันนะเป็นคะแนนเสริมนะครับข้อดีต่อมาคือ character หรือตัวละครครับในเรื่องนี้ตัวละครที่ผมชอบก็มีนะครับก็คือเจ้าโลอักกับเจ้าทูกไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับมาที่ตัวแรกเลยคือเจ้าทูกนะตัวนี้ก็น่ารักดีนะครับฉายาตัวนี้ที่ผมจะตั้งให้ก็คือโดนจับแล้วจับอีกนะครับส่วนโลอักนะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งมากเอาตัวรอดเก่ง สามารถรอดจากสัตว์ร้ายใต้น้ำมาได้โอ้โหนี่โคตรเก่งเลยนะครับแถมยังไปมีเรื่องกับลูกชายหัวหน้าเผ่าชื่อโตโนวาลีอีกมั้งไปชกเข้าหน้าเป็นแผลเลยนะครับลูกชายโตโนวาลีก็โกรธเลยมั้งทิ้งให้โลอักอยู่ใต้น้ำคนเดียวนะหนีไอ้เจ้าสัตว์ร้าย โอ้โหไอ้ฉากนี้ก็ลุ้นระทึกเหมือนกันนะครับ รอดมาได้นี่ก็โคตรเก่งเลยข้อดีต่อมานะครับก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วแหละก็คือความโหดของตัวหนังนะครับ ในเรื่องนี้อาวุธที่อันตรายที่สุดก็คือธนูนะครับยิงโดนคนทุกครั้งไม่มีพลาดนะครับ ยิงโดนกลางลำตัวบ้างยิงขายิงหัวบ้างโอ้โหลูกพี่จะโหดไปไหนเนี่ย ก็ข้อดีน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับส่วนข้อเสียคือตัวละครคนพี่นะครับอย่างเนเทยัม ที่นึกว่าจะได้ไปต่อนะแต่ก็นะใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาคำตอบกันในหนังเอานะครับ โอเคครับสรุปคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้คือเก้าเต็มสิบครับ ให้คะแนนงาน production แล้วก็พวกฉากแอคชั่นล้วนๆเลยนะครับ ก็ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับ ตัวหนังนี่ทุนสร้างราวๆสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยล้านเหรียญนะครับ มีข่าวว่าต้องทำรายได้ถึงให้ถึง สองพัน ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ <laughs>